การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอรายการ108,009ภารกิจเที่ยวจากททท.พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ถือเป็นมหาบุรพาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานวัดป่า และเป็นพระอริยสงฆ์ที่ประชาชนในภาคอีสานและประชาชนทั่วไปเลื่อมใสศรัทธา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงได้จัดทำเส้นทางท่องเที่ยวเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่สนใจ สามารถศึกษาหลักธรรมคำสอน ตลอดจนนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งตามเส้นทางคุณผู้ชมจะได้ศึกษาทุกช่วงชีวิตของท่าน บ้านคำบง ตำบลโขงเจียม อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบ้านเกิดของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และที่วัดบ้านคำบง หรือวัดศรีบุญเรืองแห่งนี้ ก็เป็นวัดที่หลวงปู่มั่น เมื่ออายุได้ 15 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ 2 ปี ภายในมีอนุสรณ์สถานบรรจุพระอัฐิธาตุและหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่มั่น เพื่อพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ได้กราบไหว้บูชา เมื่อลาสิกขาไปเมื่ออายุ 17 ปี หลวงปู่มั่นได้กลับมาบรรพชาเป็นพระภิกษุที่วัดศรีทอง หรือวัดศรีอุบลรัตนาราม วัดเก่าแก่ในเมืองอุบลราชธานี สถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง คือพระแก้วบุษราคัม จากนั้นไปชมวัดเลียบที่อยู่ใกล้ๆกัน วัดนี้พระอาจารย์มั่นเริ่มศึกษาพระธรรมกับพระอาจารย์เสากันตะสีโล ที่วัดบุรพาเป็นอีกแห่งหนึ่งที่หลวงปู่มั่นได้ศึกษาวิปัสสนากับพระอาจารย์เสา และมีวิหาร5บุรพาจารย์ให้ชาวพุทธได้กราบไหว้บูชาด้วย
คือวัตถุประสงค์ของการทำเส้นทางตามรอยบูรพาจารย์อีสานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเนี่ยนะคะ ก็เพื่อที่จะเสริมภาพลักษณ์ของอีสานในการเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นอู่อารยธรรมนะคะในการจัดเส้นทางนี้เราอยากให้คนที่มาเที่ยวตามเส้นทางนี้นอกจากได้รู้ ว่าประวัติของหลวงปู่มั่นเนี่ยเป็นอย่างไรและยังได้ไปกราบไหว้สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่เกิดหรือที่ท่านอาพาธหรือว่าที่ท่านปรงสังขารนะคะตลอดจนวัดต่างๆที่ท่านเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ไปจำพรรษานะคะ เส้นทางเหล่านี้เนี่ยคือเราอยากจะให้คนที่สนใจพุทธศาสนาแล้วก็สนใจในเรื่องของการปฏิบัติแล้วก็ได้เรียนได้อ่านเรื่องเกี่ยวกับหลวงปู่มั่นเนี่ยได้มีโอกาสมาเห็นสถานที่จริงๆ
ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันนะ ในบ้านของเราเอง